ปรับพื้นที่อะเพราะที่เนี่ยเป็น เป็นภูเขาภูมิประเทศเป็นภูเขาใช่ไหมเขาก็ต้องมาเกลี่ยเคลียร์พื้นที่ให้สามารถก่อสร้างได้ ทีเนี้ยคนงานเราอะครับไปขุดบริเวณทางขึ้นน่ะแล้วไปเจอถ้ำ แล้วก็ไปเจองูใหญ่ตัวสีดำประมาณสามเมตรกว่าๆเทพสถิตก็เลยได้ชื่อว่าเป็นดินแดนที่ตามชื่อแล้วก็คือจะมีเทวดามาปกปักรักษามาดูแลคุ้มครอง เพราะด้วยความที่ว่าเป็นชัยภูมิอะครับชัยภูมิก็คือเวลาที่เกิดสงครามในอดีตนะครับ ล้านช้างก็จะต้องมีความเชื่อในด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกป้องเมืองภูมิประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นด่านหน้าเวลาถ้าเกิดมีข้าศึกมา ตรงนี้ก็เลยจะเกิดพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อาจารย์โอเล่ครับรู้รู้จักใช่ไหมครับอาจารย์โอเล่ก็ได้มาทำพิธีแล้วก็สัมผัสได้ว่ามีพญานาคชื่อว่าปู่นิลกาฬครับ มาดูแลปกปักให้ เพราะว่าเขาเชื่อว่าที่ปฏิบัติธรรมอะครับ ก็จะตรงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล ตรงตรงนู้นจะเป็นจุดแรกครับ ที่สร้างปู่นิลกาฬ ครับเขาเชื่อว่าเป็นจุดที่ท่านขึ้นมาจากตรงนี้
อืม
เพราะตอนที่ขุดเทพสถิตตรงเนี้ยเป็นภูเขาไม่มีน้ำเลย ขุดลงไปสี่สิบกว่าเมตร ไปเจอตาน้ำพอดีครับ ก็เลยได้ใช้น้ำใช้สอย
ไปไปดูได้ไหมไปชมได้ไหม
ได้ครับได้
อ่าพา เอาคนคนอื่นเขาไม่ค่อยได้มาโซนนี้นะเขาก็จะไหว้ตรงนี้แหละ
แต่ละจุดนี้เขาก็จะนิยมมาไหว้แต่คนไม่ค่อยรู้ครับเพราะว่าเราสร้างรูปใหญ่ไป ตรงนี้เป็นจุดแรก ๆ เลยที่เขาเขาเขาอาจารย์โอเล่ท่านสัมผัสได้ แล้วตรงนี้ก็จุดที่เจอตาน้ำแหละครับ ก็คือผุดขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย
อันนี้สร้างกี่ปีแล้วอาจารย์
ประมาณสามปีครับสามสี่ปีใช่
องค์นี้สร้างก่อนสามปี อืม ถามสิ ถามเนี่ยมาให้ถามหนึ่งที่นะสงสัยอะถาม
อยู่วัดนี้เลยใช่ไหมคะ ที่อยู่ที่วัดนี้
อ่าเขามาขุดมาสร้างอยู่ที่นี่ก่อน ยุคแรกเริ่ม
ใช่ครับ มาอบรมบาลีมาเรียนที่นี่ อยู่วัดยานนาวาครับ
เมื่อกี้น้องเขาอธิบายว่าเวลาผูกพญานาคอะ ยังไงนะ ผูกตรงส่วน ตรงส่วนคอใช่ไหม
ครับ
อ่า มีเคล็ดลับไหมในการผูกส่วนคอส่วนตัวส่วนหาง
อ๋ออ๋อมีครับมีครับ
อืมแล้ว
ก็ สัญลักษณ์ของงูครับเวลาเขา เวลาเขาจะต่อสู้เขาจะแผ่แม่เบี้ยครับ ก็คือการหมายถึงอำนาจครับ อ่า หมายถึงอำนาจ หลักการก็คือ ถ้าผูกบริเวณส่วนหัวก็คือขอเรื่องอำนาจเรื่องบารมีอะครับ ส่วนท้องก็คืองูเขาก็จะเก็บอาหารเวลาย่อยอะไรเงี้ยครับก็คือเรื่องปากท้องเรื่องชีวิตทรัพย์สิน ส่วนเรื่องหางก็จะเป็นเรื่องเวลาที่งูเลื้อยครับหางก็จะตามก็คือขอเรื่องบริวาร ครับผม
อืม
แต่ตอนขี่ผ่านก็ไม่รู้ว่าสร้างอะไร
หลวงปู่ศิลามาทำพิธีเปิดด้วยครับที่เนี่ยแหละครับเมื่อไม่นานมานี้เมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้ว แล้วหลวงปู่ก็ให้
อ๋ออ๋อที่เขามากันใช่ไหมคะคนเยอะ
ใช่หลวงปู่ก็เลยดำริให้สร้างรูปหล่อหลวงปู่แล้วหลวงปู่ก็ เขียนจานไว้ด้วยครับแล้วก็มอบไม้เท้าให้ด้วยก็คือของหลวงปู่เลย
อืม
ท่านเมตตามาก
แล้วเวลาที่ขออ่าไหว้อย่างเงี้ยต้องมีคาถามีอะไรมี หมายถึงอย่างคนที่เขามาไหว้มาอะไรเงี้ยอย่างตรงนั้นไม่มีเรามีเคล็ดลับอะไรที่เขา
อ๋อ ก็บทไอ บทอะไรโมรปริตเหรอเอ้ยไม่ใช่ ว่าขันธปริตน่ใช่ครับก็คือจะกล่าวถึงพญานาคสี่ตระกูลนั่นแหละครับ
ไม่รู้อ่ะ
ๆไม่
เรา
ทำไมโยมรู้อะ
ผมลืม
ผมลืม <laughs> พระอาจารย์ลืม
โมรปริตนั่นแหละครับ
พระอาจารย์ลืมแต่โยมรู้
ใช่
เอาแสดงว่าสายนี้ของจริง
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตระกูล ในพญานาคทั้งสี่นะครับ
อืม
ก็คือการหาโคตมะกะ
อืม ใช่ไหมจันเดือนมาไหว้ยังองค์เนี้ยยังอันนี้จะจันเดือนก็ยัง
ต้นฉบับนะครับอาจารย์
มันจะแบบ อืม จันใต้ยังมีแบบ ขายที่หลวงปู่แจกอยู่ไหม แจกญาติโยมหน่อยไหม
เดี๋ยวผมไปดูให้
โอเค
นำเที่ยวอะไรอาจารย์ตอนนำเที่ยว
ได้ได้
เรียกเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พระอาจารย์เอาของขลังหลวงปู่มาให้
เขียนชื่ออาจารย์ต้าผู้อารี
จันตาภูอารี
อาจารย์